วัสดีครับ สวัสดีพี่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ทุกคน วันนี้เนี่ยผม PEE ชมป่านะครับ ก็จะไปหาท่านอาจารย์เทพานะครับ ทุกคน ก็เอาน้ำแดงขนมปังแล้วก็ นมเนี่ยไปให้ท่านนะครับ ทุกคนก็ เมื่อวานก็เอามาให้นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องต้นมันไม่ได้ว่างนะครับ ไม่ว่างหรือว่าขึ้นไปหาพี่แดงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ ทราบเหมือนกันนะครับ ทุกคน ผมก็เลยมาคนเดียวนะครับ เพื่อจะเอาขนมน้ำเนี่ย ไปให้อาจารย์เทพานะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังปลุกเสกตะกรุดด้วยนะครับ ทุกคนก็ น่าจะอีกหลายวันอยู่นะครับ ทุกคนเพราะว่ามันเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ ทุกคน โชคลาภหน้าที่การงานค้าขายเนี่ย มันเลยทำนานนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน ผมไม่แน่ใจท่านอาจารย์บอกประมาณ วันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์อาจจะเสร็จนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวน่าจะทำประมาณ 20 อันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนท่านอาจารย์จะปลุกเสกเพียงรอบเดียวนะครับ ทุกคนเพียงรอบเดียวนะครับเพราะท่านอาจารย์บอกปลุกเสก2รอบเพราะไอ้ประหลอดรอบหนึ่งแล้วก็ ตะกรุดรอบหนึ่งก็คือ หมดแล้วหมดเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยว มันจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับลุยครับ ไปครับทุกคนนี่ก็เดินเข้ามาได้ไกลมากๆแล้วนะ โอ้โห เราเดินมาพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคน 2-3 ชั่วโมงแล้วเดินมาเพียงคนเดียวด้วย ก็กะว่ามาให้น้ำให้อะไรท่านคุยอะไรกับท่านสักนิดสักหน่อยเนี่ย ผมก็จะกลับเลยนะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เหมือนฝนกำลังจะลงเม็ดแล้วผมต้อง รีบไปหาท่านแล้วทุกคน เหมือนระหว่างทางเจอของดีทุกคน โอ๊ยโอ๊ย โอ้ย เจอเห็ดโคลน ไม่รู้กินได้อีกเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคน เจอเห็ดโคลนนะเห็ดโคลน โอ้เห็ดโคลน บานมากแล้วทุกคน ตรงนี้ประมาณ4 ดอก 5 ดอกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมากันดีกว่าทุกคน ผมว่ารีบไปหาท่านอาจารย์ดีกว่า แต่ก็ยังกินได้นะครับ ยังเหนียวยังแข็งอยู่ โอ้ เดี๋ยวรีบไปหาอาจารย์ก่อน แล้วค่อยมาเก็บไป ไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ฝั่งไหนด้วย เดินไปฝั่งนู้นดีกว่าทุกคน โอ้ ดีนะครับว่าฝนเนี่ยเปิดทาง ให้นะครับ ตอนแรกเนี่ยตกหนักมากผมต้องไปหลบในถ้ำนะ ท่านอาจารย์อยู่ไหนนะท่านอาจารย์ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยอยู่ ช่องไหน แล้วก็ ถ้าพวกผมเดินมาไม่เจอนะ ท่านเนี่ยก็จะมาให้พวกผมเจอเองเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ เดินอีกสักแป๊บหนึ่งถ้าเจอท่านอาจารย์เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่ๆดูนะว่าเจอท่านอาจารย์แล้วนะ เหนื่อยมากด้วยผมจะเร่งเดินด้วยจะได้ เจอ ท่านอาจารย์ไวๆนะทุกคน นี่ครับ ลุยครับพี่ๆ นี่นะครับทุกคนก็ ยังไม่เจอท่านอาจารย์เทพานะครับทุกคน ผมก็เดินมาเหนื่อยมากแล้วนะ ก็ได้กินน้ำไปแล้วทุกคน ก็ยังไม่เจอท่านอาจารย์นะครับ เป็นไงครับป่าสวยงามหรือว่าน่ากลัวพี่ๆช่วยบอกมาหน่อยนะครับว่าสวยงามหรือว่าน่ากลัวนะ สำหรับผมเนี่ยก็ เป็น สวยงามกึ่งน่าสะพรึงเล็กน้อยนะทุกคน ดูดิ อันนี้ขนาดยังไม่เข้าป่าดิบนะครับทุกคนป่าดิบนะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่ก็ใกล้ๆกันมันก็เลยมีบรรยากาศที่วังเวง นิดหนึ่งนะพี่ๆ โอเคทุกคน เดี๋ยว ไปเดินตามหาท่านอาจารย์กันต่อเลยครับ ลุย วันนี้เดินมา แป๊บหนึ่งแล้วทุกคน ยัง ไม่เจอท่านอาจารย์นะครับ ไม่เจอท่านอาจารย์เลย ป่านี้เงียบมากๆทุกคน ไม่มีแม้แต่เสียง จักจั่นหรือ สิ่งต่างๆเลยนะครับทุกคน เงียบมากๆเงียบจริงๆทุกคน เอ้า เฮ้ย คน ใช่ท่านอาจารย์เปล่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าใช่ท่านอาจารย์เทพาหรือเปล่าครับ โอ้ย เหมือนจะใช่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับทุกคน เมื่อกี้ผมเดินผ่านตรงนี้ผมมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอให้ท่าน ทำสมาธิแป๊บหนึ่งทุกคนผมขอหาที่ตั้งกล้องก่อน อุ๊ย ได้ปะ ยากนะทุกคนเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง ได้ละพี่ เดี๋ยวรอท่านทำสมาธิเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ขอตัวไปกราบไหว้นะครับ ทุกคนดูดิ ไม่มีสัตว์อื่นนอกจากยุงเลยนะครับยุงเยอะมาก ยุงเยอะ ที่สุดเลยในดงผากยุงจะเยอะมากๆ
มาแล้วเหรอ
ท่านอาจารย์เทพากราบสวัสดีครับผม
อืมอืม
ขออนุญาตนะครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่ครับผมเอาน้ำเอา
อืม
นมเอาขนมปังมาฝากครับ
อ๋อขอบใจเองมากนะ
ครับท่านอาจารย์
วันที่ให้หวยใบเป็นยังไงมั่งอะ
อะไรนะครับ
วันนะ ให้ต้นมัน มาเอาหวย
อ๋อ
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับท่านอาจารย์ น้องต้นมันเป็นคนจัดการเอง
อ๋อ ไปมาไงเนี่ย
ก็ ผมเอาขนมเอาน้ำมาให้ท่านอาจารย์ไงครับ ก็ปกติจะเอามาให้อยู่แล้ว
อืม
ก็วันนี้น้องต้นมันไม่ว่างด้วยผมก็เลยมาเอง
อืม
ทำไมป่าบริเวณนี้มันเงียบจังเลยครับผม
เมื่อวานก็ลืมให้ของน้องต้นมันไปเลยด้วย
อืม
ไหนๆเองก็มาแล้วนะ มานั่งด้วยกันก่อนก็ได้มา
อะไรนะครับท่านอาจารย์
มานั่งกลางๆ กันก่อนก็ได้มา
อ๋อครับผม
มีอะไรจะให้ของเองนะ
ขออนุญาตใส่รองเท้านะท่านอาจารย์
อืม
โอ้ย ท่านอาจารย์ขอถามหน่อยได้ไหม
อืม
ทำไมบริเวณนี้นี่มันเงียบมากเลยครับไม่มีเสียง สัตว์ป่าเลย
อาจารย์ก็ชอบอยู่แบบนี้แหละเสียงดังอาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
อืม อันนี้อาจารย์เป็นคนทำเองเหรอครับ
ก็ไม่ได้ทำนะ ก็ดูจากสิ่งแวดล้อมไหนเงียบอาจารย์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
อืม
โอ้อาจารย์ยุงเยอะมาก
ใช่ใช่
อาจารย์ โอ้อาจารย์ไม่ตบยุงเลยนะครับทุกคน ยุงเยอะขนาดนี้แต่เหมือนไม่กัดอาจารย์เลยแต่ทำไมมันรุมกัดผมเนี่ย ก็ พี่เพียบ ตะกรุดเนี่ยท่านอาจารย์กำลังทำนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อืม ในตอนนี้ ก็ได้แล้วอันหนึ่งก็จะให้เองในไหนเองก็มาแล้ว
ให้ผมอะไรครับผม
ตะกรุด
มันคือตะกรุดเหรอครับ
กูดเพชร
คืออะไรครับท่านอาจารย์
เขียวหมูอัน
ฮะ
เขียวหมูอัน
เคี้ยวหมูตัน
อืม
โอ้ย แล้วอาจารย์ให้ผมทำไมครับเนี่ย
เอาไปคุ้มครองตัวเอง
อ๋อ
ก็ได้ยินมา เองไปเจอผีปอบผีอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับท่านอาจารย์
อาจารย์ก็จะให้ติดตัวเองแล้วกัน
อืม ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับท่านอาจารย์
อืม อืม พนมือมา
อะไรนะครับ
พนมือ
พนมมือ
พนมืออาจารย์ก็จะสวดตะกรุดมา อืม อาจารย์จะสวดเขียวหมูตาลมาให้
ได้ครับ
ลองดูดิดีไหม
โอ้ยทุกคน ดูลงอักขระขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ FC ดูได้ไหมครับ
ถ้าไม่เชื่อลองของได้
ทุกคน ผมขออนุญาตท่านอาจารย์มาให้พี่ FC ดูแล้วนะครับ ทุกคนดูดิ มีลายอักขระเหมือนที่ท่านฤทธิ์ทำเลยนะ แต่เป็นคนละอันกันนะทุกคน ยาวมากสวยมากด้วยนะครับ นี่ อันนี้ท่านอาจารย์ให้ผมเลยเหรอครับ
ใช่ไหนๆก็มาแล้วนะ อาจารย์ไม่ต้องห่วงอาจารย์หรอก
ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาน้ำเอาขนมมาให้อาจารย์เหมือนเดิมนะครับ ก็
ขอบใจมากขอบใจ
มีพี่ FC เนี่ยถามกันมาเยอะมาก งวด16 กันยาเนี่ย ผมจะมาขอที่ท่านอาจารย์ได้ไหม
ได้ได้
แต่ตะกรุดน่าจะเสร็จก่อนนะทุกคน
มีแบ่งปันกันไป
ท่านเนี่ยเป็นคนที่ มีน้ำใจเผย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเผยแผ่ กับ ทุกๆคนมากเลยนะครับพี่ FC ผมก็มาหาท่านเนี่ยหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ก็รอบนี้ท่านให้ของดีมาเลย
อืม
ก็แล้วเรื่องภารกิจล่ะท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์ให้ผมไปตามหาใครคนหนึ่งใช่ไหม
อืม
เขาลักษณะเป็นยังไงครับท่านอาจารย์ สูงไหมครับ
ก็สูงอยู่นะ
ก็สูงนะทุกคน
อาจารย์ทวีไม่ใช่เหรอ
ท่านอาจารย์รู้จักกับอาจารย์ทุยด้วยเหรอครับ
พอรู้นิดน้อยแล้ว
หรือว่าอยากเจอกัน ทุกคน เหมือนท่านจะรู้จักกับท่านอาจารย์ทุยและให้ผมไปตามหาท่านอาจารย์ทุยนะมาให้พบกับท่านอาจารย์เทพานะ
อืม เห็นเองบอกอาจารย์ที อาจารย์ก็เลยสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็เคยตามเองอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ท่านอาจารย์ทุยเนี่ยเป็นอาจารย์ของผมเองครับ
ดีแล้วแหละอาจารย์ทีก็มีของดีนะ
ใช่ครับท่านอาจารย์ทุยเก่งมากครับ
อืม เอาไปก็อย่าใช้คำหยาบคายนะ
ครับท่านอาจารย์
อืม
โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอ นั่งคุยกับท่านอาจารย์สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ก็ จะกลับแล้วเหมือนกัน ก็วันนี้เนี่ยได้ถามแล้วก็ได้เกี่ยวกับข้อสงสัยเนี่ยหลายอย่างนะครับ ก็ตะกรุดจะเสร็จก่อนหวยนะครับทุกคนก็ต้องรอก่อน เพราะ ตะกรุดเนี่ยมีน้อยมากใครไวใครได้ทุกคน ก็มีคนจองเข้ามาแล้วแหละถ้าใครอยากได้ก็มารีบจองกันก่อน ก็ เงินทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ ให้เอาไปให้กับ ยังไงเอาไปทำบุญนะทุกคน ไปทำบุญ ด้วย ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยครับทุกคน ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยขอนั่งคุยกับท่านอาจารย์เทพาแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเหมือนกัน โอเคครับพี่ๆแล้วผมคุยกับท่านอาจารย์เสร็จแล้วนะครับทุกคน ท่านอาจารย์ครับผมขอตัวลาก่อนนะครับท่านอาจารย์
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่นะครับ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาของมาให้ใหม่นะครับท่านอาจารย์
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมกราบลาแล้วครับท่านอาจารย์
โอ เค
ไปทุกคนเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นั่งพักดีกว่า ผม จะเดิน กลับก่อนนะครับทุกคน ทุกคนดู อยู่ดีท่านอาจารย์ก็ให้มานะครับ อักขระเหมือนอยู่เมืองเดียวกับท่านฤทธิ์หรือเปล่า อักขระเดียวกันเลย เหมือนที่ท่านฤทธิ์บอกนะครับว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ เป็นอาจารย์ของท่านฤทธิ์และท่านอาจารย์โทน ที่ เป็นคนเก่งมากๆอาจจะเป็นท่านอาจารย์เทพาก็เป็นไปได้ เพราะตะกรุดเนี้ยเหมือนท่านฤทธิ์หรือท่านอาจารย์โทนเนี่ยบอกว่า มีท่านอาจารย์ของท่านอาจารย์เองเนี่ยแหละ ทำให้ เหมือนผมมีสองดอกในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ผมมีตะกรุดแบบนี้สองดอกแล้วนะทุกคน เหมือนท่านอาจารย์ให้มานะ ดูขลังมากผมได้ครั้งแรกเนี่ยขนลุกเลย โอเคทุกคน ผมก็ต้องขอตัว กลับก่อนเราเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน รอชมคลิปหวยแล้วก็ เตรียมตะกรุดได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม